ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องนะคะ มื้อนี้จะมาตามแนวทางของ อ่า คุณยายหนู เป็นเลขหลาน เป็นเลขหลานสาวของเพิ่นนะคะ พี่น้อง งวดวังหันเสียดายค่ะ บ่ได้เอาลงช่องนะคะ เลขหลานสาวเพิ่นแม่พี่น้องเอ้ย หกเจ็ดค่ะ เพิ่นฝันนะคะ เพิ่นฝันเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์ของเพิ่นนี่ล่ะ เพิ่นฝันว่าคนปู่เพิ่นที่ตายแล้วนะคะ มาขี่รถมอเตอร์ไซค์นี่ค่ะ มอเตอร์ไซค์คันนี้พี่น้องนี่หลักฐานนะคะ หกเจ็ดหนึ่งเจ็ดค่ะ แต่เฮาบ่ได้เอาลงช่องเสียดายนะคะ พี่น้อง มาเอานำแม่หนูอยู่แต่ว่าบ่ได้เอาเลขหลานสาวเพิ่นลง ฝันว่ามาขี่รถคันนี้ล่ะค่ะ เลขก็เลยออกอยู่รถเพิ่นอีหลีหกเจ็ดค่ะพี่น้อง เอางวดนี้ความฝันของหลานสาวเพิ่นจะฝันว่าจังใดนะคะ เพราะว่าเพิ่นก็บ่อยากให้สัมภาษณ์ เพิ่นอยากให้ยายเพิ่นเว้านะคะ หลานสาวเพิ่นยังบ่ทันได้นั่นอยู่ เพิ่นก็เลยว่าให้หลานให้ให้ยายเว้าแทน อ่ะก็สวัสดีแม่หนูอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อ๋อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี ในงวดวันที่หนึ่งกันยายนหกเจ็ด บาดนี้ความฝันหลานสาวแหละบาดนี้ งวดบางหันคือเข่าคักแท้เข่าจริงคักแท้ เฮาก็เลยลืมเว้ากันเนาะ ลืมเอาลงช่องแม่นบ่
แม่นจ้ะแม่น คุมเขาเอาอยู่ เขาก็บ่ซื้อ เขาก็บ่ซื้อเดะ
อืม
บอกเขาเซ็นเอาคักคักเขาก็บ่เซ็น
จ้ะ
ซื้อแล้วตัวอื่นซื้อหมดแล้วซื้อตัวนี้แหน่เขาก็บ่เอา
เออ
รอบนี้ล่ะ รอบว่าสิพาเขาเอาเซ็น
อันน้องมิ้นนี่บ่แม่นฝันคิวดูอยู่บ่หลายงวดอยู่บ่
<chuckles> แม่นจ้ะแม่น รอบนี้มันก็ฝันอีกคือเก่าหั้นล่ะ
อืม
ฝันไล่ไล่กันนี่ล่ะกับยายว่า
อืม
อั่น ผู้เฒ่าว่าซั้นว่าเรือนยายทวดพู้นล่ะ เพิ่นหัวแต่หมดไปว่างหั้น
จ้ะ
ว่ามันบ่ บ่เห็นเพิ่นเดะ เพิ่นเสียมันก็บ่เห็นเดะจ้ะ
จ้ะ
บัดนี้ อั่น มาว่าเพิ่นกลับคืนมา มีตั้งแต่ผู้เฒ่ากับผู้หญิงล่ะมานอนนำกันพะนะ สามคนว่าซั้น
อืม
เพิ่นตายแล้วเดะ แต่ว่าผู้
ค่ะ
ผู้ ผู้ชายเพิ่นนั่นมานอนเรียงกันน่ะเพิ่นบ่ได้ตายเดะค่ะ
อืม
แต่ว่าผู้หญิงนี่เพิ่นตายแล้ว
ค่ะ
บัดนี้ เลานั่นอายุแปดร้อยปีพู้นเดะนี่ โซนน่ะ
ผู้ตายน่ะ ผู้ยายที่ตายน่ะ
จ้ะ แม่น เลาเก้าสิบเก้าพู้นเดะ ร้อยพู้นเดะ เขาเจ้าเติมให้
อื
โซนน่ะ
ม
แต่ว่าบัดผู้เป็นพ่อใหญ่โซนนั่นบ่ทันได้ตายเดะ
จ้ะ
บ้านเลขที่ของเพิ่นนั่นก็เท่าใด ร้อยหกสิบหก ว่าจั่งซี้
หือ
ร้อยหกสิบหก
ร้อยหกสิบหก
จ้ะ
ยายอายุเก้าสิบเก้าปี
แม่นจ้ะ
มันก็เป็นตัวเดียวกันแค่กลับหัวกลับหาง
แม่น แม่นจ้ะ
อืม
กลับเอา ก็ เขาก็ฝันว่าจั่งซั้นล่ะ ไล่ไล่กันนี่ล่ะกับยายฝันก็เลย ก็ให้พี่น้องตีความฝันเอานำเอาเด้อค่ะเด้อ <chuckles>
เราก็บ่รู้ว่าเลขจะออกตัวใด
แม่นมันก็บ่รู้ แต่ว่าที่แน่แน่นั่น มันฝันงวดว่างหั้นนั่นก็คิ้วอีหลี แต่ว่าก็คุมกันเอา มันก็บ่เอา
อืม บ่ บ่ซื้อไว้จักหน่อยเลยบ่
บ่ บ่เอาจักบาทเลย เขาเซ็นได้งวดชนงวด เอาเลยแม่มิ้น เอาแม่มิ้นเชียร์อย่างบักคัก สิหาช่วยดอกว่าซั้น
อา
บ่เอา
ป๊าด แต่เสียดายแท้พี่น้อง
แม่น สุดท้ายซ้ำแหมมื้อนั้น บ่แม่นมื้อ มื้อเลขออกเนาะ มื้อนั้นวันที่สิบหกนั่นล่ะ เลขออกเลยว่าเอาแม่หล้า เอาแม่ เซ็นเซ็นเซ็น มีหม้องให้เซ็นอยู่เดะยาย นั่นล่ะเซ็นล่ะเซ็น
อืม
งวดชนงวด
เออ
เอาแม่หล้าว่าซั้นว่าบอก ยายสิหาช่วยดอกว่าซั้นว่า
จ้ะ
เชียร์เขาบักคัก
อา
บ่กล้า หล้าบ่กล้าติดหนี้พะนะ บัดสิว่าแหม
เออ
เท่านั้นล่ะ ก็บ่ได้เลยบัดเลขออกมา เอ้ย หัวซักหัวขวมอยู่
แต่เสียดายแทนเนาะ
<laughs> เสียดายแรง มันบ่ได้เงิน
มันก็เลขอั่น มันก็ตรงตรงเนาะ อั่น
แม่น มันตรงคักโพดแหม
หกเจ็ดแหม มันก็เข้าตรงตรงเลยเนาะ
จ้ะ ก็สิว่า โอ๊ย
มันอยู่ทางหน้า หกเจ็ดมันก็อยู่ทางหน้าเลย
แม่น เพิ่นก็อยากให้เราได้คักอยู่
ตอนข้อยออกมาจากสัมภาษณ์เจ้าแล้วน่ะ ก็ได้ถามอยู่
แม่นแล้ว
ถาม อั่น น้องมิ้นอยู่ แต่ว่าก็ว่าหกเจ็ดอยู่เดะ แต่ว่า อั่น หลานเขยนั่นว่า หนึ่งเจ็ดด้วยนะ
อืม <laughs>
หนึ่งเจ็ดหกด้วยนะ ว่าซั้นว่า เลาว่า เออ
หั้นล่ะเลย
เออ
เลยลืมไปซ้ำว่าติ
แต่ว่าผั้นบ่ได้กลับคืนมาเอาความฝันอีก
ติ ซั้นแหล้ว <chuckles>
ได้ถามเขาอยู่ก่อนสิออกไปน่ะ
จ้า
เออ
อันนั้นมาก็ลืม
เออ เออ <laughs>
<chuckles>
อา ก็เลยไปตัดซื้อท้ายมันแม่นบ่
แม่น
เอ
ตัดซื้อท้าย
อ
ตัวหน้ามันบ่เอา
มันผั้นมาออกตัวหน้าตรงตรงเลย หกเจ็ดน่ะ
แม่น บัดนี้
อืม
<chuckles>
<laughs>
เอา เอางวดนี้ล่ะ เอาใหม่
เออ เอาสามตัวตรงตรงนี่ล่ะ
แม่น
ซื้อง่ายตั่ว บ้านเลขที่ของคุณยายที่ฝันเกี่ยวนี่แม่นบ่
แม่นแม่น ซื้อง่าย
เอ้า เพิ่นตายแล้วเลยเอา เอาศูนย์ใส่ให้นำเด้อค่ะเด้อ
เออ
ศูนย์เก้าเก้า
โอ้
<laughs>
คักแท้
แอดตีให้เอาศูนย์ใส่
เออ
มันก็ซื้อง่าย มันก็เป็นเลขตัวเดียวกันคือเก่ากับเลขบ้านเลขที่เนาะพี่น้องเอ้ย
อืม
บ้านเลขที่เพิ่นก็เลย
อย่าลืม อย่าลืมเด้อ เออ อย่าลืมว่าผู้เฒ่ามาสามคนเด้อ
เอา เอาผู้เฒ่ามาสามคน
จ้า <chuckles> อย่าลืมว่าผู้ตายเด้อ
ผู้เฒ่ามาสามคนตีตัวใดแม่หนูคิดว่า
เอ อ สามศูนย์นั่นแหล้ว
อ้าว
เออ
สามศูนย์แม่นบ่อันนี้คือตีเอา
แม่น มาสามคนเนาะผู้เฒ่ามาสามคนแหมค่ะ
อืม
อย่าว่าเตะเข้าโกเจ้าของเด้อ บ่แม่นเดะ
<laughs> ผู้
<laughs> มันบ่ฝันคนละมื้อเดะค่ะ
อา
รึสิตีเอาเด้อทาง เอฟ ซี เด้อค่ะเด้อ คัน <chuckles>
ตีอันนี้ผู้เฒ่าสามคนเลยเอาสามศูนย์กับคนตายแม่นบ่อืมเฮาก็มันก็มันก็สอดคล้องกันนั่นล่ะ
แม่นจ้ะ จ้ะ จ้ะ อันซุมหัวใจลายอยู่นั่นหกนั่นก็ ตี ตีอวยให้แล้วเด้อค่ะเด้อ
อวยแล้วมันเป็นเลขตัวเดียวกันก็เลยจำอวยให้แล้ว
แม่น อวยเอาโลด อันใดบ่นั่นก็อวยเอาเด้อค่ะ
เออค่ะ นี่ล่ะกะอายุเพิ่นถ่อนตัวกับบ้านเลขที่
จ้ะ อายุเพิ่นก็เก้าสิบเก้า
แม่แม่หนูก็แต่ต้นงวดก็บ่แม่นฝันนั่นเกี่ยวกับเรือนหลังนี้บ่ที่ว่าเอากล้วยไปน่ะแม่นบ่
บ่ค่ะ คนละมุม
คนละ คนละมุมบ่
คนละมุมจ้ะ
บ่แม่นแม่นบ่
อันนี้อยู่ทางตะเวนตก
โอ
อันที่ฝันเกี่ยวว่าเอากล้วยไปน่ะอยู่ทางตะเวนออก
้ อืม
ตะเวนออกบ้าน
จ้ะ
จ้ะ
อืม
ก็เลยเป็น
อันนี้คือแม่ใหญ่
โซน อันนี้เพิ่นเป็นโซนจ้ะ
แม่ใหญ่โซน
เพิ่นเป็นโซนเลย
อืมอันนี้คือความฝันของหลานเด้อพี่น้อง
เป็นโซน
หลานสาวเพิ่น
มาลางแม่ก็ได้เอิ้นเพิ่นแม่ตู้แม่โซนล่ะ ยายทวด ยายเฒ่า
อืม เป็นความ
ภาษาบ้านเรา
ฝันของหลานสาวอืมแต่ว่าให้แม่หนูเป็นคนสอนความฝันเด้อค่ะเดี๋ยวเพิ่นสิเพิ่นสิดราม่านะว่าคือว่าแม่นหลานสาวเพิ่นสิว่าตีตัวใดอีกบ่ค่ะมีแค่นี้เนาะค่ะเพราะว่าเอแอดก็บ่ตีดอก
จ้ะ บ่ตีให้ดอกค่ะ
เออ
ตีเอา
แอดก็บ่ตีแอดก็
ให้ตีเอาโลด
เอาเป็นเลขอายุเพิ่น
เพราะว่าหลานฝัน
อืม
หือ ให้เพิ่นอวยเอา
โอ้เก้าสาม
อืม
สามคนผู้เฒ่าสามคน
แม่น
แม่นบ่
แม่น
อ้าวพี่น้องเติมเก้าสามไปอีกเพิ่นว่าผู้เฒ่าสามคนอืมเนาะมันก็จะเป็นเลขอ่าแต่เฮากลับหัวกลับหางให้กับเลขบ้านมันก็เลยตรงกันพอดี
มีแต่ผู้ชาย
ก็มีซ้ำนี้เนาะค่ะ
จ้ะ
ก็ขอขอบคุณอ่าคุณยายหนูอีกนะคะที่ให้แนวทางของหลานสาวนะคะ
จ้าจ้ะ ค่ะ เช่นกัน
เอา
ให้ตีเอาเด้อค่ะเด้อ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ได้
ค่ะก็จะขอสรุปนะคะเลขหลานสาวแม่หนูแม่หนูเป็นตัวแทนของหลานสาวนะคะมันจะคืองวดบังหันบ่นะคะก็ขอให้โชคโชคมันหมานน้ำแม่หนูนะคะขอขอบคุณแม่หนูที่ให้แนวทางนะคะนี่ก็คือเลขหลานสาวที่เฮาตีออกมาแล้วนะคะ
ข้อยเพิ่นยังย้านกล้อง
ก็คือบ่ตีค่ะก็คือเอาเป็นเลขบ้านของคุณยายโซนที่เพิ่นหลานสาวเพิ่นฝันเกี่ยวนะคะว่าตายมาเฮี้ยงกันกับผัวเพิ่นอยู่แต่ว่า เฮาก็เลยเอาบ้านเลขที่เพิ่นหนึ่งหกหก หกหก หนึ่งหกนะคะก็แยกแยะออกให้นะคะ แล้วก็อายุเพิ่นกับเก้าเก้าเด้อค่ะพี่น้องที่เติมศูนย์ใส่นี่ก็คือว่าคนตายแล้วนะคะ ผู้เฒ่าตายแล้วเพิ่นอายุ เพิ่นอายุ เพิ่นเพิ่มให้นะคะเก้าเก้าแปดสิบเก้าแต่ว่าเพิ่นเพิ่มให้เก้าเก้าเด้อพี่น้องแปดสิบเก้าเพิ่นเพิ่มให้เก้าสิบเก้า <coughs> ก็เลยแยกแยะออกเก้าเก้าศูนย์เก้าเก้าสามเอาอายุจริงเพิ่นแปดเก้าแม่นบ่หึ
เก้าสิบเก้าค่ะ
โอ๊กบ่อายุจริงนี่
แม่นเก้าสิบเก้า
เก้าเก้าแม่นบ่
จ้ะ
อ๋อเอาค่ะ อายุจริงเก้าเก้าแต่ว่าเพิ่มให้เป็นร้อยแม่นบ่
แม่น เป็น
อืมเอาบ่ผิดพลาดค่ะพี่น้อง เอาขอให้โชคให้หมานนำกันกับเลขหลานสาวของแม่หนูนะคะ งวดวันที่หนึ่งกันยายนหกเจ็ดค่ะ ขอให้โชคโชคหมานหมานเป็นแค่แนวทางนะคะ เป็นแค่แนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเฮาค่ะ ขอให้โชคโชคหมานหมานค่ะ คนละไลค์คนละแชร์นะคะ ให้กับช่องน้อยๆในเด้อค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ